เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีวันที่ 5 ตุลาคม 2565 เป็นวันที่มีข่าวดีสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ พี่น้องชาวไร่อ้อยกันทุกคนนะคะ โดยเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยได้อัปเดตว่าวันนี้วันพุธที่ 5 ตุลาคม 2565 ธกส.ได้ทยอยโอนเงินช่วยตัดอ้อยสด 120 บาทต่อตันปีการผลิต 64/65 เข้าบัญชีธกส.ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยกันแล้วนะคะ ทยอยโอนนะคะ ย้ำว่าเป็นการทยอยโอน ไม่ใช่ว่าวันที่ 5 แล้วจะโอนเข้าหมดทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปแอดไลน์ตรวจสิทธิ์อ้อย เพื่อจะได้เช็คว่าเราได้สิทธิ์ในรอบแรกและจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีธกส.ของเราวันไหนนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกคนนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยได้อัปเดตว่าธกส.ได้ทยอยโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยแล้ว 120 บาทต่อตันปีผลิต 64/65 นะคะ โดยโอนผ่านเข้าบัญชีธกส.พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยสามารถตรวจสอบเงินในบัญชีผ่านแอปธกส.และตรวจสอบสิทธิ์ได้จากไลน์ทางการของสนอ.นะคะ และสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยประมาณ 1,000 ราย จะมีปัญหาเงินยังโอนเข้าบัญชีธกส.ไม่ได้นะคะ เนื่องจากข้อมูลคลาดเคลื่อน เช่นแจ้งเลขบัญชีธกส.ผิด หรือบัญชีธกส.ถูกปิดเป็นต้นนะคะ ให้รีบติดต่อโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยเพื่อแก้ไขข้อมูลนะคะ ทั้งนี้นะคะ ใครยังไม่แอดไลน์ตรวจสิทธิ์อ้อยให้ไปแอดไลน์ด่วน เพื่อจะได้เช็ควันโอนเงินเข้า หรือว่าบัญชีเรามีปัญหาหรือเปล่าจะได้ติดตามแก้ไขให้ทันรอบการโอนต่อไปนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในวันนี้ด้วยนะคะ ใครที่ได้โอนในวันนี้นะคะ และวันที่ 6 วันที่ 7 ช่วงที่โอนก็คือ 5-7 ตุลาคมนะคะ มาดูคอมเมนต์นะคะจากหลายๆท่านนะคะได้คอมเมนต์บอกว่าขอบคุณมากนะคะ มิตรผลภูเขียวเงินเข้าตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว เพชรนครเพชรเข้าแล้ว หลายๆท่านก็จะมาขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ทำให้ได้รับเงินตัดอ้อยสดในครั้งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครเงินโอนเข้าบัญชีแล้วคอมเมนต์บอกแอดด้วยแอดจะได้นำเสนอข่าวและสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกสาขาให้ได้รับทราบต่อไปนะคะ แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไร่อ้อยกันด้วยนะคะ